คนพวกนี้จะมีการพูดเรื่องการทำประชามติและเอกราชรัฐปาตานีหลายครั้งเพราะเขากำลังจะเอาเสียงสวรรค์ที่ประชาชนให้มาในการแบ่งแยกดินแดนผมกล้าฟันธงได้เลยว่าพวกนี้คือพวกต้องการให้ประเทศไทยมันล่มสลายแตกออกเป็นสิ่งเสี่ยง ทุกอย่างเนี่ยมันมีที่มาที่ไปหมด ในหลักธรรมเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าผลมันเป็นยังไงมันต้องดูที่เหตุเหตุทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากทีมงานวัยรุ่นแล้วก็พรรคพวกที่ต้องการจะแบ่งแยกดินแดนเนี่ยออกมาเสวนาแล้วออกแถลงการนั้นมันมีเหตุมาจากการยุยงปลุกปั่นในช่วงต้นๆของพรรคอนาคตใหม่สมัยที่คุณธนาธรยังมีบทบาทอยู่และต่อมาก็ในนามของฝ่ายก้าวหน้าคำพูดต่างๆเนี่ยท่านผู้ชมครับ การหาเสียงของพรรคเป็นธรรมชัดเจน พรรคเป็นธรรมซึ่งมีสสหนึ่งคน ประกาศแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองมาตราหนึ่งหนึ่งหกยุบกรมนสปตซึ่งมันสอดคล้องกับของพรรคก้าวไกลชัดเจนท่านผู้ชมเห็นยังคนละพรรคแต่ทำไมพูดเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นนโยบายพรรคก้าวไกลอยากยุบกรมนเอาฐานออกจากพื้นที่ชายแดนภาคใต้การปรากฏตัวของคุณธนาธรที่อยู่ร่วมวงเสวนานักวิชาการพูดถึงการแก้ไขมาตราหนึ่งของรัฐธรรมนูญผมต้องการเน้นนะครับรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งนั้นบัญญัติไว้ชัดเจนว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวกันจะแบ่งแยกไม่ได้ชัดไหมครับเรามาดูว่าคุณธนาธรพูดอะไรบ้าง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมานี้ธนาธรเสวนาเรื่องภาพอนาคตปาตานีชายแดนใต้มีคำถามถามธนาธรมาว่าสมมุติว่าหากอีกสิบปีหรือสิบห้าปีข้างหน้านายธนาธรเป็นผู้บริหารประเทศคนปาตานีคนในพื้นที่เรียกร้องที่จะแยกประเทศและเอกราชเป็นไปได้ไหมที่เขาจะได้รับสิ่งนี้โดยไม่ต้องทำสงครามธนาธรพูดอย่างนี้ครับผมดึงเอาหัวใจสำคัญออกมาเลยนะผมคิดว่าตรงคงต้องมีการทำประชามติเอามาเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นหรือยังนี่คือจุดเริ่มต้นถ้าถึง end game ถ้าถึงที่สุดถ้าส่วนที่จะไปถึงวันนั้นได้มันต้องสร้างความปลอดภัยถ้าพื้นที่มันไม่ปลอดภัยก็เท่านั้นครับมันต้องการันตีรับประกันสิทธิเสรีภาพให้ได้จะไปถึงตรงนั้นส่วนจะยกดินแดนเป็นเอกราชหรือไม่ผมไม่ใช่เป็นคนตัดสินใจ นั่นคือที่มาของการยุบกรมน ลดทหารทางภาคใต้ถอนทหารออกมาหมดเลย เพื่ออ้างว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วจะได้ทำประชามติได้ สุภาพสตรีอีกท่านหนึ่งคลิปเวทีเสวนาปลดล็อกท้องถิ่นจัดโดยคณะก้าวหน้าที่ชายแดน ภาคใต้ปาตานีเสวนานั้นจัดเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมปีที่แล้วมีคุณช่อพรรณิกาวานิช ร่วมเป็นวิทยากรด้วย ปรากฏว่ามีประชาชนเข้าร่วมเสวนาชงเสนอปัญหาว่าการแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาสุดทางแล้วต้องคุยเรื่องเอกราชอย่างเดียวคุยเรื่องเศรษฐกิจมาเป็นสิบสิบปีแล้วแต่เรื่องเอกราชมีใครบ้างให้ประชาชนออกมาแบบคุยกันแม้แต่สสในส่วนกลางพื้นที่เปิดให้ประชาชนออกแบบยังไม่เห็นเลยคุณพรรณิกาพูดอย่างนี้อย่ากลัวว่าการพัฒนาพื้นที่ให้เกิดความเจริญทางเศรษฐกิจจะไปลดทอนความฝันและทำให้ทุกคนรู้สึกสบายดีอยู่แล้วและละเลยเอกราชคุณพรรณิกาพูดเลยเศรษฐกิจถึงจะดีไงตามแต่อย่าไปทิ้ง ความปรารถนาที่จะเอาตัวเองเป็นเอกราชก็คือแยกตัวเองออกไปเพราะไม่มีพื้นที่ไหนในโลกนี้เมื่อเศรษฐกิจดีแล้วเขาจะละเลยความฝันเป็นเอกราชผมสรุปอย่างนี้ดีกว่าที่กระบวนการนักศึกษาจากมอปัตตานีออกมาประกาศเรื่องทำประชามติประกาศเอกราชรัฐปาตานีนั้น ท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่าที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยหลักฐานไม่หมดมันไม่ได้ออกจากหัวสมองหรือแนวคิดของนักศึกษาเพียวๆหรอกเบื้องหลังคือการบ่มเพาะหนุนหลังมานานต่อนานหลายปีของพรรคก้าวไกล แกนนำคณะก้าวหน้าคุณพิธาธนาธรคุณช่อรวมทั้งนักวิชาการใต้ปีกพรรคก้าวไกลทั้งหลาย แล้วท่านผู้ชมรู้ไหมดูให้ดีๆเรื่องนี้ไม่แตกต่างจากโพยเรียกร้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์สิบข้อที่รุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลพูดที่ม.รังสิตเมื่อม.ธรรมศาสตร์ที่รังสิตวันที่สิบสิงหาคมสองพันหกสิบสามมีคนเขียนเอามาใส่มือเธอ ร่องรอยแบบนี้มันชี้ไปที่นักการเมืองอาจารย์นักวิชาการพรรคการเมืองผู้ใหญ่หลายต่อหลายคนที่ชอบทำตัวเป็นอีแอบผลักให้เด็กมาอยู่ข้างหน้าเมื่อเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเป็นภัยร้ายแรงตัวเองจะหลบลี้หนีภัยทันท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับเกือบสี่ปีที่แล้วท่านผู้ชมรู้ไหมสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองน่าสนใจมากพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ซึ่งตอนนั้นเป็นผู้บัญชาการทหารบกได้บรรยายพิเศษหัวข้อแผ่นดินของเราในมุมมองของฝ่ายความมั่นคง ข้อความบางตอนผมเห็นด้วยอย่างยิ่งท่านพูดบอกว่ามาตราหนึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตราหนึ่งเป็นราชอาณาจักรอันเดียวกันจะแบ่งแยกไม่ได้ รัฐธรรมนูญไทยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ท่านอดีตผบ.ทบ.ท่านยุคนั้นท่านพูดบอกว่า ผมถามว่ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญกี่ครั้ง วันนี้ผมออกมาพูดสื่อมวลชนจำไว้เลยนะครับผมไม่ได้บอกรัฐธรรมนูญแก้ไขไม่ได้แต่มาตราหนึ่งเกี่ยวพันกับความมั่นคงของชาติเกี่ยวพันกับเลือดเนื้อชีวิตบรรพบุรุษที่รักษาขวัญทองแผ่นดินไทยนี้ ผมบอกได้เลยว่าไม่มีวันถึงผมตายไปฐานรุ่นใหม่ๆก็ต้องเกิดขึ้นมาแทนผม ผมเชื่อว่าความมั่นคงทุกคนและประชาชนพี่น้องท่านไม่รู้หรอกปู่ย่าตายายทวดของท่านอาจจะเคยร่วมเป็นทหารเพื่อรักษาแผ่นดินไทยของเราไว้ เพราะฉะนั้น ในโลกนี้ไม่มีธรรมนูญรัฐธรรมนูญไหนที่สามารถบอกว่าแบ่งแยกดินแดนได้ไม่มีมันจบแล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วจะแก้มาตราอะไรก็แก้ได้ถ้าแก้มาตราที่หนึ่งจะกระทบมาตราอื่นที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์นี่คือความชาญฉลาดนักวิชาการที่ไม่พูดตรงๆออกมาบอกอย่างว่าจะแก้อะไรจึงยกประเด็นมาตราหนึ่งหากประเทศไทยไม่ใช่ราชอาณาจักรแผ่นดินไทยถูกแบ่งแยกกระทบมาตราอื่นแน่นอนผมบอกแล้วนะครับว่าไม่ใช่มาขัดขวางการแก้รัฐธรรมนูญผมไม่ยุ่งการเมืองแต่นี่เป็นเรื่องของฝ่ายความมั่นคงนี่คือคำพูด ของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์เมื่อสี่ปีที่แล้วที่เขาพูดมาอย่างนี้ผมทำงานชิ้นนี้เหนื่อยมากท่านผู้ชมเหนื่อยจริงๆเพราะด้านหนึ่งผมต้องการให้ชาติคงอยู่ ชาติมีความมั่นคงแต่อีกด้านหนึ่งโดยเฉพาะยี่สิบปีที่ผ่านมาผมก็ต้องตำหนิฝ่ายการเมืองและฝ่ายความมั่นคงที่ในอดีตทำงานผิดพลาดมาจนเกิดปัญหาคาราคาซังมาจนทุกวันนี้อันที่จริงแล้วท่านผู้ชมครับแนวความคิดแบ่งแยกดินแดนในภาคใต้หรือการเรียกร้องเอกราชนั้นเป็นความคิดของคนกลุ่มนิดเดียว คนส่วนน้อยเท่านั้นชาวบ้านกับคนในพื้นที่ส่วนใหญ่ มีความหลากหลายมากมีทั้งพุทธมุสลิมจีนศาสนาอื่นไม่ได้เห็นด้วยเพราะคนในพื้นที่เขาอยากอยู่อย่างสงบสุขอยากทำมาหากินไม่อยากให้เอกราชอุดมการณ์ทางการเมืองที่จับต้องไม่ได้มาให้เกิดความวุ่นวายแล้วในสุดต้องเกิดการปะทะฆ่าฟันกันตายในทางตรงกันข้ามท่านผู้ชมครับเรื่องรัฐเอกราชหรือรัฐปาตานีกลับถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการปลุกระดมตลอดเวลาปั่นจากกระแสท้องถิ่นให้เป็นกระแสระดับชาติเพราะหลายฝ่ายทำมาหากินรวมถึงได้ประโยชน์จากตรงนี้อย่างเช่นการจัดสรรงบประมาณในการดับไฟใต้ฝ่ายการเมืองอย่างพรรคก้าวไกลพรรคเป็นธรรมก็หยิบเอาประวัติศาสตร์ที่บิดเบือนอ้างเรื่องการล่าอาณานิคมการกดขี่กดทับส่วนกลางทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วมีความเป็นจริงแค่เสี้ยวเดียวเสี้ยวเล็กๆนิดเดียวเอามาขยายความใหญ่โตมโหฬารท่านผู้ชมครับผมทราบมาว่ากลุ่มแบ่งแยกดินแดนเดิมไม่ว่าจะเป็นพูโล บี อาร์ เอ็น กับกระบวนการนักศึกษาคนรุ่นใหม่นั้นมีความเชื่อมโยงกันน้อยมากโดยในเชิงความสัมพันธ์อาจจะมีบ้างแต่ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันหมดท่านผู้ชมครับพอนักการเมืองพรรคการเมืองที่เห็นช่องในการปลุกปั่นจุดประสงค์แอบแฝงเอาข้อมูลไปปั่นหัวคนรุ่นใหม่นักศึกษาก็เหมือนคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เหมือนพวกสามนิ้ว เหมือนน้องหยกเหมือนหลายต่อหลายคนเหมือนตะวันพวกนี้ ไม่ได้ฟังคำแนะนำคำสั่งสอนคำตักเตือนผู้ใหญ่เอาหยิบข้อความขึ้นข้อมูลผิดโกหกไปทั้งดุนเลย ซึ่งการพูดแบบนี้มีผู้ใหญ่หนุนหลังอยู่ และไอ้ผู้ใหญ่บ้าๆนั้นพร้อมจะกระโดดหนีถ้ามีเรื่องจนกระทั่งพอพรรคก้าวไกล กำลังจะจัดตั้งรัฐบาลกลุ่มนักศึกษาและคนรุ่นใหม่เหล่านี้ก็เริ่มเดินก้าวล้ำเส้นกลายเป็นความเคลื่อนไหวทำประชามติประกาศเอกราชของรัฐปาตานีท่านผู้ชมครับเรื่องที่ผมทำไม่ใช่เรื่องเล็กพรรคก้าวไกลพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวคณะก้าวหน้าเขามีความคิด มานานแล้วมีความคิดมานานแล้วที่จะให้มีการสามจังหวัดชายแดนใต้เป็นเอกราชด้วยเหตุนี้ในการแก้รัฐธรรมนูญเขาต้องการแก้มาตราหนึ่ง ท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าแล้วเสียงคัดค้านตลอดไปเลยเต็มไปหมดเลยบอกว่ามาตราหนึ่งแตะไม่ได้เพราะถ้าแก้มาตราหนึ่งก็เท่ากับประเทศไทยล่มสลายหมดเลย ผมเนี่ยไม่อยากจะพูดว่าพรรคก้าวไกลแล้วพวกก้าวหน้าพวกคุณที่เป็นแกนนำที่มีอยู่เบื้องหลังทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่คนที่ลงคะแนนเสียงให้นะคนที่ลงคะแนนเสียงให้จะมี hardcore อยู่ไม่มาก ที่เป็นพรรคก้าวไกลแต่ที่เหลือลงคะแนนเสียงให้เพราะไม่อยากได้ลุงตู่ผมกล้าฟันธงได้เลยว่าพวกนี้คือพวกต้องการให้ประเทศไทยมันล่มสลายแตกออกเป็นสิ่งเสี่ยงแล้วผมพูดไม่ผิดด้วยมันรับงานสหรัฐอเมริกามาเพื่อประเทศไทยมันยุ่งวุ่นวายถ้าไม่งั้นแล้วมันจะเทิดทูนสหรัฐอเมริกาเป็นบิดาบังเกิดเกล้ามาได้ยังไงมันทำทุกสิ่งอย่างเป็นไปตามนโยบายอินโดแปซิฟิกเป็นไปตามนโยบายของอเมริกาซึ่งเข้ามาแทรกแซง ทุกประเทศเพื่อให้แม่งวุ่นวายเพื่อหวังผลประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านพลังงานที่ผมอธิบายไปแล้วตอนนั้น